เขียดหายเงี้ยสันอเออเขียนโมบอเขียนนี่ไ่ได้ไดหักคาสันบอ<ะ>หกักเนาะขอบใจเด้อได้แต่เขียนนี่กบบอได้บอไอ <laughs> <laughs> เขียนยังได้กบได้นอกคำตามัน<อ>ตัวใหญ่ด้ส่อลุงลาชมเมื่อก็เด้อบาทเด้อคำตาสบายดีปีใหม่เด้อ อยูด่ดีมีแหง้งเปียงง่ายๆใหญ่ไวๆกานเบิงบ่งแสงเบิ่งแสงอันนั่นแหละแสงแดดผูกพอก็ดีคนถ่านเฮ้ยคนพื้นมาลงเตาสบายไข้กว่าไข้กว่าแบกเนาะบาแตงเนาะบาบ่าดแตงดีกว่าแบกลายบ่อไข้กว่าแบกลายเนาะเออไข้กว่าแบกไม่น้องเลยถือว่าเบาเบาแหง้งไป้ลยตื้อ บาแรงไปหลายตืบไก่เขาเบิดได้อันนี้นะนี่หนึ่งสองสามสี่โตนี่หาโตนี่เป็ดนะกระแมนเป็ดเจ้าบอางแดงตัวนั้นแมนของใครสนะอันนั้นตัวขาวๆนะนั่นเออมันมาหอดผีเนะาะเจ้าให้เจ้าให้ว่าเล่าที่เสียมเพื่อปีใหม่ <laughs> ทำงานเปลีนใหม่วะโอเคพี่น้องเลยเนาะเป็นช็อตสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชินาแปงบัดสุขสุขคนสบายดีพี่เก่าตอนหลับปีใหม่เดี๋พี่น้องเด้อเนาะนี่ที่ตอนหน้าก็สู่สองอิทุปาลมาเพิ่อนเนาะอันนี้จะเป็นอีพีที่สองเด้อเนาะยังเดือที่บ้านนางแดงบ่าวแตงเพิ่นเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปหาทางนางแดงเพิ่นอยู่ทางเฮือนเนาะว่า เห็ดปีสังอยู่ตอนดูกจังได้แจงงบประมาณขาดสารเด้อพี <S <s ่น้องไว้หมื่นหกพันร้อบาทหมื่นหกพันหมื่นหกพันบาทบาันชีมีร้อยบาท1 6 0 0งบาทเนาะ ตอนนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่พี่กิ่งฟ้าสมทบเข้ามาแล้วจำนวน2,000บาทเนาะที่ว่าเารือ่าสั่งอะไรต่วเงิน2,000บาทนี่เฮายังสชได้ดึงออกมาซื้อออกมาใส่ซื้ออุปกรณ์อยู่เด้อพี่นนอะเลยเนาะเพราะว่ามันกระสีคือสียังปูนนี่นะฉันยังได้ซื้อเลย ซื้อเข้ามาเพิ่มเติมอะไรเนาะเบิงนะ่งแล้วบ่ทรสงสีเพียงพอดอกเนะาะมา,มานั่งตากแดดอยู่แทบบ้าน เพิ่มมีหมดไลน์ในเพือนอึอนชแล้วลูกมานอนอยู่นี่ใบ่ปะอออันหัวจั่เ็ดเวียกจนเหมือยมันยังงูดุยังอานะนามยังในถ่านับเขาไปงับเขาไปยับเขาไปกระตูดชงเถื่อซเถื่อเลยครัวะไปทางไหนก่อนากินกคือยังบ่มาจ

ตาเริ่มมาซอยน่นแหละที่จริงน่ะร้ยมาซอยาหาิเนางเอิสาิอาวมาซอยมือขืนน่ะมีสิปมียังก่อนมีสินมีแพอ่มีไก่เงินหาิปางอยหมูจักจังเนาะจักเงินเลอยลยบอแต่ว่าซอยสาปไก่ตัวนึง จริงนะหาซิบขออะไรหรอเด็กจำเงินจเงินี่มาบ้ามาิอ่่ไห่มาน้กล้วัวบอกว่าลมาใ้แล้วตกัรอไม่ก็ดกกต้องัน่ัวผัวัี่อ่เ่ไหงาวัทงกับัวมัแล้วกำเงินนั่นอืมว่ไรลอยนันมาได้กำนักเงินมีอะไร บางทีเอฟซีให้เงินเชนหองเชนทำเชนนี่บางทีัว่าไปแล้วก็บบ่อเบิร์ตอะไรก็เละอะไรัวตัวส่าเงินอันนี้ไปพดจักไม่ใช่เงินสองแสนหกสิบพันห้าแสนหนักหมื่นอะบอกเออห้าแสน มีแต่คอะไรถึงเาวาเลยสดน้อหเดิมาเลยให้ไปช่วงนกได้ของอะรบเยอะอะไรนางแดงเได้สสไปสวยน้องตถอยดคือีันาเสียดากันวะมีไก่มีเหล่านะบ่มีไก่มีเหลาสินแพสินแพอีกัน Ừ. Ừ. Chúng chào đi gắn xoài gắn bẻ đây là trong xoài gắn mạc <laughs> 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 à... à, khuyên với nạn bò Xoài hạ xoài hạ xích, mạng khuyên Xoài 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 xích quanh, là bò này nàng cầm là Chắc đưa này có đưa, chăm tay cho อว่<ส> <thinking> ่องยัง <Fuji> ก็ตุลาบอ่งตุลา2ตุลาเนี่กไหนตุลาพฤศจิกาท่นว่าชองเดือนตายแล้วก็่องเดือนไายสิบสองตุลาสิบเอ็ดตุลพฤศจิกาอ่าพฤศจิกากับเดือนหนึ่งครบเดือนหนึ่งะครับสิบสองพฤศจิกากับครบหนึ่งเดือน1ิบสงท่านว่ากัครบสองเดือน ยี่สิบสองสามเดือนมแม่เหรอแม่เลยยี่สิบสามมือมันยังสามมกินข้าวแล้วบ่กินปะหัวได้สกินแล้วบ่ยังไปหากินยันงไม่ได้กิน,นอ่เป็นลมท้าน้องปลาแล้วก็ อดได้เด้อดูแดดบอก่เขาเคยอดเนาะประมาณแต่ใช้ของสองคนเท่ากันผมเป็นมาแต่เมืองกูบอกแต่เมืองแล้วไปซื้อโองมาขายบปม่าไม่หรอวะก็ว่าเราขายกนมเดี๋ยวนี้นะ ขายขนมกับซิบได้ดอกล้านไปกี่ั้ก็กินเบิดนั่นแหละขายขนมให้เด็กหน่อยนะบึงเนี่ยั่าลาอย่างว่าเซลือไปกายมากายแถวหน้ากระปูกนอี่

น้ำสาจะใส่ให้เสรน้ำสางประจำหมู่บ้านใส่ตลอดแรลงตลอดฝนบ่ามันไกแลรวกกี่ขานกีว่าอะไรเนาะใส่นกินร้ีน้ำนอ คือว so <laughs> like so ่าไล้เนีาบมันก็แบบป้อปะเนาะคอยแกงแห้งข้นาลพีผว่าเลยคือว่าก็เิ่งจะพูเฮนินคว่าชนาดีเลยเนาะเป็นพวดีแทนพวมามก็ตักน้ำก็พวมอ

จะเป็นเห็ดกึ่สูตรไม่หยาบ่ได้บ่ได้บ่ดีดอกบ่สนับสนุนมีแต่สอยกันนั่นแหละชอยกันกระเบิ่งแหละบาไพเห็ดยังไพ่หยาตัวใดกับเห็ดสลับสับเปลี่ยนกันแต่ถ้าแต่นับผู้หนึ่งผู้เดียวในหัวเนาะ thuộc trăm thảo đi nó cái này có phăng này thuộc tẻ nỗi chân thảo uh, thuộc tẻ nỗi thảo khấn hòa đen ngang dù nên này thật chỉ uh. biết uh. đen thầm là thì thèn nó ฮะอยู่น้ำยาอยู่นำจกกักปีอุณะนั้นไม่ได้อยู่ือนมีเต่ไปหาอัอนอนั้นมันตวมีเตะไปหากี่ซี่เตะสาเตะลไดเนอยู่นาไปหากี่ซี่ันบอกไปหากี่ซี่ไปหาเคียดักน้องอันนั้นตักรมา เห็ดอยู่เห็ดกินบ่จักบ่ออยู่ลำเนีาจักปีอยู่น้ำกันทอดบ่อสองปีโอ้ตะกาวหนาก็ลูกไผ่นี่ถือกันตัวไปน้ำกันตัวเอ้าไผ่กันดิสิ เอาเวลาจะเวลาจะใสจะได้สิเราก็ไ่ใสหัวนาทีเนาะไปเกิขหัวชนเชยอยู่เหตคือู้จักายง่ายใช่บบอ้าวว้าวได้จับัวลวแล้วาเอาด้สเอาเป็นผู้ใหญ่ดี เจาชินอนบ่ได้แล้วเจาเป็นผูู้นอเจะต้องเฮ็ดผูน่ชญก้วเดดหน่ตั้าุไปเาปุบไปแล้วบ่ร่างจะลุกไผ่เนาะติปมัมาเนี่แหละสบายแล้วสนาแดงย่เนาะ มาอยู่นี่ไปแล้วมาอยู่นี่เป็นไรบสการเนบอสคันนันบอสบอดวงงไมีเรงยเจ้าบอลชวนบอมาเลยนนันว้าละสุากัญญาก็ไปไหหบอมึงจะไปก็ไปโหลดแล้วก็ซื่ออะไรเนาะันด เออพวกบปฏิหยอกมาแล้วเก็อยากอยู่น้ำออผ่อ,อ,อ,นำอนไหม่แวพาพาอยู่น้วาแอยู่น้ำพ่อน้แหมเขาก็สบายยิ่แล้วะจะข้าวอะไถูกเอาใส่แล้วคอยม่ไปอยู่ไ้ยอยู่ยกูไปดักปห้ไปา,าเลยเลยแตนมือนี้ไปใส เห็ดอยู nem, ่เห็ดยังแน่มแต่ละมือห้ากบหาเขียบอหาอยู่หากินห้ากีซีหากซีเงินได้สะมมมาใส่น้ำกันบ่ชื่อบอกผีเป็นนัวแล้วเืออากงนัวกั เปลี่ยนกันแล้วว่าานว่าเขาก็อยู่น้ำมันเขาอยู่น้ำปูน้ำยาเนี่ยครับเพิ่นกระสือตัวบาายังคอยซื้อบากินือๆเด้อเานออสมุดค้เออสมดรัค้นั่นค้านี่ก็ได้ซื้อกินของเรล้าอีกยกินือกินกินกิน้ำกันหรอว่ากินน้ำกันเจ้าซ ่ได้ซท mm. mm hmm. mm. like> ี่กก็ไม้ล้วอก็มเราเนี่ยนั่นก็แสดงว่าเพิ่นคายมาเฮิร์ไเลยที่ที่เพิ่นคลายแบบนั้นนะคลายมาเย็่มมาหน่อยมันกรได้อรอเปบ่ามันสีพอดได้รอล่าบอล้าคิดว่าโอ้ยเออร้านยังกินเบิร์ดเลยทั้งกำไรทั้งทื่นบุล่ดีบ่ดี จะไปหากี่ซ <nt> ีตะกี้เด้อขอสิเามมื่อหนึงจะได้เท่าไรเดือนแสนบอสเด้่ได้ได้เติบเป็นี่โลเท่าไโลชาวพันมัน่ได้แพงมันโลชาวพันเติบหึงเลยเสมอเดี๋ยวนี้ฮูบ่โลเท่าไหมันต้องมันต้องกลัวบอบอเนี่ยบ่ฮูดอก พ็เี่ไล่เคยไปหากี่ซี่บ่อี่ไรกี่ซี่ย่งบอกเคยไปหาจิไปหุราคากี่ซี่เนี่ยไหนาโเม่มนอนกันอาแมนมันแพงแล้วกรซี่เดี๋ยวนี้ก่แมน เออ30ตัว30ป้ายแล้วจ้ะ369่บ่ได้ซื้อบ่แป้งนัวอยชีวิตเนาะแต่ละมื้อนี่บ่เคยได้นอนแล้วบ่ได้นอน่บ่แบบว่าเฮ็ดเปียกสมมุติว่าแบบเฮ็ดเปียกแล้วบดนีซื้อแบบอยู่กับหญ้านะลูกได้ซะได้นอนบ่ะนไปเป็นเกือไปลินบ่ จะไปแบบนะ้ะลูกก็ไปนําบอลเรืเอรหายาเอาให้อเอาบัดเวลาร้านกินของหยาขายนี่บมได้มาทามเงินน้ำแหม่บอสิผได้มาทามเงินน้ำเจ้าบอกววามาเดอนี่กะนังอันนี้กินปเป็นมืนมมี่้กินกไ แล้วปูยได้ะปูบ่าวอยู่บ่จมอยู่บ่ปูนัไก่น้คนบริปาทงการหาชีวะมาทุกทนเจ้าเห็ดอันนั้นนี่เราว่าบ่ได้เห็ดเออเห็ดเห็ดจชีลมีชีใต้ก็บอกบ่ได้เห็ดบ่ได้เห็ด เราแล้วบาทเอาไปแล้วบาทเดี๋ยวก็จะไปตามยาเจ้าก่อนแม่ในลีบอ่ะเจ้าอย่าไปท้ากันกระอนยยาหนีกันอย่างไรบ้าวกันทุดกันกับพัวอีกเออพัวละเซวาวคอยจะไปปั่นยากับลูกไผ่กันบ้างสวัสดีอ่าว่าเราได้คอนเทนต์ใหม่เลยเด้อพี่น้องเลยจะไปปั่นยากับลูกไผ่กันแม่ในลีบอ่ ม่าลูกไข่จะว่าออกมาทังเบิดทั้งมวลทั้งแบล็เราอเนเลไม่ได้บอกเรามคอยเดนเราเห็ดโรตุงตโรเห็ด้วใชลปูเคนอยู่บ้านอู่เพ่นเราลาปูแอกูเคนเลไม่ได้บอกคอยบอกเราลูกลาบอกหือเ่าไ่ได้บอกัคอยเมื่ออนคือ่ได้บอกเาันาบอกนฮบวหูนนีบวเมื่อหรือกับพิษอีบ่บาทนี่ขั้นบ่เมื่อกับพิษอีเฝาอี คือบบมาบอกเมื ăn ăn ่อคอยบบหูคอยินวนับอยู่อกคอยอันนั้นยานฟัวอันคอาวบยเีมื่อได้ขบริจงั้นเราไมาบเคนแล้วถั่หอุวนกัน เจอสวได้บ้างอะกันดนนั้ี้มัซเนาะมังก้นสีมหาเห็ดูเห็ดิ้มใหูเองให้หูเองใหูเองโหลดเือขักลายแน่นอนเดี๋ยวก็มีปล่อยกันเงินยุเวลาทกอันเกี่ยวข้าวปุหยากับลูกไข่เกี่ยวคนละให้บอกว่ากันหักซซยกันไซอยไซอยมัน เกี่ยวไฟเกี่ยวมันหมดอดะไรได้แล้วอยจะไปสอยเราดิเกี่ยวไปเกี่ยวเขาซอยเราแต่คนเราห้ยเขาไปซอยเราเยคนเราห้อือการนั้นแล้วจะมาคุ้นกับหนาดัหนาาคือกัรเกหนันเกนี่ได้นำได้ดำนำกันได้กบตาขึ้นหู่แต่ว่านั่งฟังแม่ว่าสุบบ๊อแนโลคด้วยฮะมันเจ็บแ้แแิบ ท้องก็เหตุเอเล่เอเล่มันกินนมลายผมบอกเรื่องมันนอนหัวชันหัวชันผมก็ดอยผมบอกเอาอันนอนตะแคงด้วยค่ะตุกตานอนจับตะแคงทับตะแคงนี่ต้องมีมอนได้มาขังแคงขังนั่นอ่ะมอนมาพิงไว้เลยแบบว่ามันมันสชนอนเลยมันสชนอนเลยสชนอนด้วยได้เป็นอยู่บ่นางเด่นจัดตะแคงใส่แคงขรัวเป็นอยู่บ่ไรตาเล็บให้ลูกด้วยนี่ตั้งแต่ได้ออกมานี่ยตาแล้วบ่ มันทากระยาวคือดำแทบเลยมันอม้ะมือมันต้องคอยตัดให้มันโชกกับปกได้ฮะเล็บดำดำต้องคอยตัดให้รู้จับแขงใส่แขงขัวจับผีนั่นเป็นอยู่บ่เคยอยู่างบ่บ่เคยจับตะแคงทีอเรื่มันยังบ่เคยตะแคงเขาก็สิหาเนี่ยมันมอนมอนขางเนาะมันห้องขางขา พอมันชินแล้วมันก็ปึ๊บไปปึ๊บมาเองมันเหมือนแปลงหัวมันไปเพาะแปลงเองแอ้วก็ปึ๊บมันก็ขวบมันก็นอนทานั่นทานี่้ามันชินไลยใหม่ๆเนี่ยโมเป็นิ้ลมันเหนื่อยนอนขางนล่นกิ้งขางนั่นคือผู้ใหญ่ไฮดิเอาเขาจับตะเขงจับเอียงไปครับจับมือเี้ เห็ดเป็นเห็ดโปปินย่านแต่หมดแล้วจะไปไต่าเห็ด่กันเปหมดลายขันคนบ่เคยเห็ดย่านลูกหายใจพอกมากินหมาคามใส่จัดเป็นแข่งนะย่านแล้วคือขันคิดคือโบราณอย่างก่อนอย่างมันเหน็ดหน้าอึศรบเนี่แหละก็คือันนี้ก็สิคิดคือกัน thế nào cái gì lấy một mươi mấy chỉ đông khởi này cái thằng cái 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 mà cang này đấy nó sửa cái nhau mình cái chế ก่อยไี่ช่ยเ่ไม่านประเด็มัต่างเลยท้เข็มแค่นง้มนพดจะหน่อยเด็ดโชว์พูดเลยเอาขานี่ยดิขากันแสงเอาปุ๊บคลิปในสซ้เนี่แหล่น้องเลยเนาะอันนี้กัคลิปนี้ก็มีเนื้อหาสระอยู่นั่นหนึ่งนางแดงมาสะผ่าเบื้อเฟือกเลยแม่หยาเป็นแบบไหน จะเก่าเตมอ,อยู่กับอ่ยตะเก่าเบาเบามาก่าเบาวลบ,บากเอาเพื่อนมาเป็นคงเพื่อนคงเลยดเดี๋ยวบาลาวกับซนะีถือว่าวิทย์นี่แหละเนาะออกมาวิทย์สบายแล้วบ่มียังเดสบายใจเดีวออยู่เทือนเคาวดิสบายใจ,ยใจอ,อยู่หักอกเนอยเห็นห่ยเห็นรความอยู่ความกินไปแล้วบ่อนเห็นหน้าเห็นหน้าหมแล้วขนาอัมซัมปาหแล้วีนี่นด้ นาจำปากันด้นาสีหาค่ะเห็ดเดดิหรือว่าเี่เราาวุกกกันสีเห็ดก็เห็นได้ป่าอ่าไม่มาห่ไมาล้วกุกไดิได้ลายเลยหันหางใหญ่หักน้มาอยู่ด้วยไ่เดียวลาบอสมองอืมตรง สามพันตุ่เก็บหน้าเขาน้ำหนึ่งนมเราอ้ยไปคนตุ่มที่สาวก่อนเลยชี้เว็อ้เด็เนาะใส่เสื้อแค่ฉ สามหนีบอ่ะชอบคนอาจจะรวมขอนะนีบ่อือเออามี่อนว่ะนว่นี่ว่ะตวมูเตไรเลย